Dermaceutical EX Radiant C Serum Radiant Healthy Happy Skin ผิวเปล่งประกายกระจ่างสดใส เผยประกายความสุข อีกระดับแห่งผิวสวยสุขภาพดีภายใน 7 วัน Radiant C Serum ให้ผิวเปล่งประกายกระจ่างสดใส สุขภาพผิวดีขึ้นภายใน 7 วัน ด้วย 3 ประสิทธิภาพหลัก ให้ผิวเปล่งประกายจากภายในกระจ่างสดใสขึ้น ปกป้องและฟื้นฟูผิวที่ถูกทำลายโดยมลภาวะ แสงแดดและอนุมูลอิสระ มอบผิวสวยสุขภาพดีกระจ่างสดใสลาดูอ่อนเยาว์ Radiant C Serum ปฏิบัติการตรงจุดเพื่อผิวเปล่งประกายกระจ่างสดใสภายใน 7 วัน เพื่อประสิทธิภาพในการฟื้นฟูและบำรุงผิว ให้ผิวเปล่งประกายกระจ่างสดใส จุดด่างดำลดเลือน สีผิวเนียนสม่ำเสมอ สุขภาพผิวดีขึ้นภายใน 7 วัน ผิวเปล่งประกายกระจ่างสดใส สุขภาพผิวดีขึ้นภายใน 7 วัน ผลลัพธ์ที่พิสูจน์แล้วจากการทดสอบด้วยวิธี CLBT Sensory Methodology กับกลุ่มผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ 7 วันแรกต่างยืนยันในประสิทธิภาพที่สัมผัสได้ ผิวเปล่งประกายกระจ่างสดใสภายใน 7 วัน สัมผัสประกายความสุขผ่านผิวพรรณที่เปล่งปลั่งกระจ่างใส มีชีวิตชีวา จากนวัตกรรมเซรั่มบำรุงผิว Dermaceutical EX Radiant C Serum ที่สร้างสรรค์ความประทับใจ เผยผลลัพธ์ของผิวเปล่งประกายสดใส ที่คุณสัมผัสได้